สวัสดีครับ อยู่กับผมเซลบอลอีกเช่นเคยสำหรับวันนี้มีกระบะแคปเกียร์ออโต้ใครหาอยู่ต้องดูเลยครับ TOYOTA HIRUX-REVO รุ่น 2.4E Prerunner ปี 2017 ตัวรถเป็นสีดำจากโรงงาน เดี๋ยวไปชมสภาพด้านนอกรอบๆคันกันเลย สภาพเป็นยังไง เดี๋ยวดูจากวิดีโอนี้เลยครับ สภาพสีโดยรวมคันนี้นะครับ ถือว่า 100% เต็มเลย สีไม่มีด้านไม่มีตำหนิใดๆทั้งสิ้น สภาพโครงสร้างบอดี้รถถังบอกเลยไม่มีตำหนิครับสำหรับคันนี้นะ เดี๋ยวไปชมในส่วนของภายในห้องโดยสารกันมีออปชันอะไรบ้าง และโดดเด่นแค่ไหนครับสำหรับคันนี้นะครับเป็นเบาะผ้าเดิมโรงงานสีน้ำตาลแบบนี้นะ และสำหรับรุ่นนี้เป็นแคปเปิดได้ครับออปชันต่างๆ ก็จะมีกระจกไฟฟ้าด้านหน้า กระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้า กุญแจเป็นรีโมทแบบไข และสำหรับคันนี้ไมล์แท้ไมล์จริงเพียง 79,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับรถเข้าศูนย์ตลอด และรุ่นนี้มาพร้อมพวงมาลัย multifunction แอร์แบ็ก2ตำแหน่งด้านหน้าครับ มีกล้องบันทึกภาพหน้ารถมาให้ด้วยนะ ส่วนวิทยุเนี่ยเป็นเดิมๆโรงงานนะครับ แอร์เป็นมือปรับ แต่ไฮไลท์สำคัญอยู่นี่ครับ เกียร์ออโต้นะครับ และสำหรับ TOYOTA HIRUX-REVO มีช่องเก็บความเย็นมาให้ด้วยสำหรับด้านหน้านะ เอาไว้แช่เครื่องดื่มในกรณีเดินทางไกลๆนั่นเองนะครับ ด้านในประมาณนี้แล้วกันนะครับ และสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ รถคันนี้เราเสนอขายอยู่ที่ 477,000 บาทนะครับ ฟรีดาวน์ผ่อนเพียง 8,000 กว่าบาทเท่านั้น ออกรถใช้เงินเริ่มต้น 9,999 บาท รถทุกคันมีการรับประกันหลังการขายให้ สนใจอยากชมรายละเอียดต่างๆ โทรมาได้เลยครับ 096-864-2522 ยินดีดูแลและคำปรึกษา แล้วเจอกันใหม่กับรถดีๆคันต่อไป วันนี้ผมลาไปก่อนเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ